สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การค่ะ
น้องอิวอิวสกอยจ้า
วันนี้เราจะไปไหนกันคะอิ๋วอิ๋ว
วันนี้เราจะเดินทางไปที่
อุทยานแห่งชาติน้ำพองค่ะ
แม่เฮาถอดเกิบบ่
เนี่ย
แม่เฮาถอดเกิบบ่
แม่ระวัง
แม่มา มาทางพี่มาตามฉันนี่บ่ล้มดอก แม่เดินตรงดินแห้งๆเห็นไหม
ฉันฉันยังตามร้อยเท่าเธอล่ะ
แม่ข้างหน้ามันบ่ได้อีหลีเด้
อย่า อย่าถอยกลับ
อิ๋วเฮาต้องถอดเกิบอีหลี
ถอดเอาถอด
ติดลมหนึ่งอัตรานะคะ
นี่แม่ทำไมเราไม่มากลางตรง อ๋อ เราจะไปกลางตรงนู้นไปแม่เราจะไปยังไง
จะไปล้างตีนเอาแม่
เขาไปไหนสอง
อืมเมื่อกี้ที่เราสองคนมาได้นะคะ
ถ้าสั่งกล่องไปปะ
เพราะว่าคุณพี่ทหารสองคนให้เราขึ้นรถมาด้วยนะคะ ไม่งั้นเราก็จะได้ยืนอยู่อย่างนั้น
เปียกตัว
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ อยู่ที่
อุทยานแห่งชาติ
อุทยาน อ่า
แห่งชาติน้ำพอง
น้ำพองค่ะ
อ่าน้ำพอง
นั่นเองนะคะบรรยากาศรอบๆตอนนี้ก็ทุกคนกำลังตั้งเต็นท์ก่อนที่ฝนจะ
ใช่
เราต้องไปหาไม้เหรอพี่
ตกนะคะ ไปช่วยเพื่อนตั้งเต็นท์ก่อนนะคะ แล้วมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่า
น้องยูทูบเบอร์
<laughs> ขยันขันแข็งนะทุกคนนะคะ
ถ้าน้องเห็นอันปุ่มปุ่มเสียบบ่
ได้แล้วค่ะคุณพี่ คุณรีดู
อันนั้นสูบอะตั้งแต่มาจนปานนี่มาทันแล้วอยู่
เอาอะไรมาโปรค่ะคุณรี
ทำไมไม่ขอไฟกับเจ้า ไฟได้
ไหนตรงไหนไหนอยู่สายอะ
สีเต็นกับสีเสียวคือกัน
บอกว่าตีมสีเขียว
อ๋อสีเขียว
แต่ฉันเธอก็ดูว่ามูเธอเบาเล็บฉันก็เลยบอกอีหยัง
เอาย่ำนอนมาสิบกิ่งไหมอีกสักหน่อยจะเป็นขั้นตอนการทำกับข้าวนะคะซึ่งฝ่ายชายเขาจะทำอาคารสถานที่
ฝ่ายชายไหนคะ เรียกอันนั้นเจ้าหน้าที่จ้างมาค่ะ
แล้วก็ฝ่ายชายด้านขวาเราค่ะไปทางนี้
อุ๊ยอุ๊ยได้เหรอ
ได้ได้ถ่ายไป
ได้เหรอ
มุมมุมตรงนู้นตรงนู้น
อ่ะดูวิวดูวิว
ใช่ไหมดูวิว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 ซูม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 วิวขาวมากกลับมากลับมา
มันดึงแขน
วิวขาวมาก ศูนย์เก้าสองสี่สองสาม เดี๋ยว มาเถอะมาเถอะมามา
มาค่ะ แม่ครัวเริ่มแล้วค่ะ เอาซื้ออะไรมาคะนั่น
เอาเราไม่มีศาสตร์เหรอ
เอาอะไรมาจากขอนแก่นคะ
เราไม่มีศาสตร์เหรอ
คุณครูอิ๋วคะ
อ่าอันนี้คือกับข้าว เย็นนี้นะคะเราจะมาแคมปิ้งเพื่อหมูเอ่อหมูปิ้งกับไก่ อันนี้คืออาหารตอนเที่ยง กินไหม
ถามใคร
พาย
ทำอะไรคะวันนี้
วันนี้เราจะกินหมูกระทะแล้วก็อะไรพี่แอฟแม่ครัวแม่ครัววันนี้ไม่มีแม่ครัววันนี้ มีแต่เชฟมีแต่เชฟมาแม่ครัวไม่มามีมาแต่เชฟนี่นะคะเออ
อันนี้อุ้มนะคะ อันนี้เค้กเค้กนะคะ
ใช่
อันนี้ประภานะคะ ว่าที่คุณนายตำรวจนะคะโอ๊ย
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้พี่แอฟค่ะ อันนั้นเสื้อขาวข้างหลังนั่นเจ้าหน้าที่เราจ้างมานะคะ กับเสื้อเหลือง
อันนี้อะไรเนี่ย
อะไรคะ
อันนี้อะไร
เก้าอี้ค่ะ
เอาเก้าอี้ต้องแกะไหมคะ
แกะเลยค่ะ
ของใครอ่ะ
ของเจ้าหน้าที่เสื้อขาวค่ะ
โอเคของเจ้าหน้าที่เจ้าขาว เดี๋ยวเราจะไปแกะนะคะว่าในนี้มันมีอะไรเขาจะซ่อนอะไรไว้
มีอะไร
อ่ะ จะพูดเสียงเบาทำไมไปดู
มาแล้วน่ะเห็นไหมโอ้ยไม่เข้าล้างตีนเป็นไง
ไม่ไม่เป็นไรเราไปไปขี้ไปเยี่ยวเราค่อยไปเอาก็ได้
อ้าวยืนทำไมมาเร็วมาขนออกเร็ว
ไม่ไม่ได้เตรียมอะไรเรา
อะไรเนี่ย
ของใครอ่ะ ของคนเสื้อขาวใช่ไหมคะ โอ้ยเห็นไหมมันเป็นความลับ
โอ้ย
เราจะมาดูว่าความลับนี้มันคืออะไร
อิ๋วมันเป็นที่นั่งดริง
อ๋อ
รีวิวเก้าอี้หน่อยค่ะ
เก้าอี้นี้เป็นเก้าอี้ที่พิเศษมากทำมาจากหนังจระเข้นะคะแล้วก็จะมีสีสันที่สวยงามมากเลยนะคะก็นี่เลย นี่เราสามารถพกพาได้จะเป็นแบบเป่าลม
มีคำถามค่ะ กว่าจะได้ขนาดนี้สูบไปกี่ สูบไปกี่คนคะ
<laughs> ขั้นตอนของการสูบต้อง สามสี่ คนเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
ไหวไหมคุณน้อง
ราคาตรงนี้ดีมากเลยใครสนใจนะคะติดต่อมาที่ด้านล่างนี้เลย
อ่ะเราต้องสู้
นั่นนะ
เออ <laughs> เหมาะกับการแคมปิ้งมาก
ไม่สามารถสูบคนเดียวได้นะคะ
นัดเค้กเอาขโมย power bank
อ๋อนึกว่านึกว่าของ
นัด
ค่ะ
พอดีเด้อผู้ใดนอนนี่เขาก็จุ่มลงแพไปเลย <laughs> ลอยน้ำ
เป็นไงบ้างคะครูม้า
ผ้ามันมันเข่าบ่เนี่ย
โอ้ หมดฤทธิ์เพราะว่าอันนี้เลยค่ะ
นี่นี่นี่
เปลี่ยนกันกี่คนแล้วคะ
เออเร็วเรื่องนี้
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าคนห้าคนค่ะ
เขาบอกว่า
ไม่ไหว
อยู่ที่อยู่
อย่า
หน้าที่ก็อยากเฮ็ดเขาก็หิว
อ่ะ กินไปด้วยทำไปด้วยนะคะ
ป้อนเขาน้องก่อน แม่สีดา
อ่า ป้อนข้าวน้องอิ๋วนะคะ
โอ้ยเอาเลยค่ะ หนูรอกินข้าวเย็นเนี่ย
แล้วคือยัดข้าวก็เต็มปากเลยกลับอยู่นิดนึง
เออ
รสชาติเป็นไงคะ
เอิญเอิญโรงพยาบาลแล้วเอิญยังงง เร็วเร็ว ได้ยัง
โอ้ยแบบ
ฟ้ามันยังไม่นั้นเลยว่ะ
งั้นเอาน้ำเปล่าไปแช่น้ำไปแช่ถังสัก
เอามา สุดยอดค่ะ เรากำลังจะกางหลังคากางเต็นท์ของคืนนี้กัน
บอกนับเงินอย่าเฝ้าดึง อย่าเฝ้าดึงเขาจะล้ม
นี่ดิอันนี้มากมืออื่นติ
ติว่าเป็นหมากวันจันทร์
เป็นไงคะ
ปัง
เรียนลูกเสือมาพอใช้ได้ไหมคะ
<laughs> มาตายเลยค่ะ วิธีง่ายๆก็คือแกะออกหมดเลย
ถึงเวลาเรานั่งแล้ว
คุณอุ้มรับอะไรไหมคะ
เอาไปทางนู้นก่อน
คุณอุ้มหิวหรือยังคะ
หิวมากเลยค่ะ ไปเอาข้าวมากิน
คุณอุ้มแห่งครัวบ้านทุ่งนะคะ ต้องเป็น อี พี สี่แล้วแหละ
เออ อี พี สี่รีวิวครัวบ้านทุ่งเหรอ
เฮ้ยต่อไปเราไปรีวิวครัวบ้านทุ่ง
ใครอยากรู้ว่าครัวบ้านทุ่งเป็นยังไงนะคะ คอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ มีห้องลับด้วย เราจะพาไปดู ไม่รู้เขาจะให้ดูหรือเปล่า คุณอยู่ทำอะไรคะ
ตอนนี้เรากำลัง ปาดไส้กรอก ฮอทดอกฮอทดอก
โอ้ย
โอ้ยคือผ่านกล้อง <laughs> โถ่เอ้ยผมมีความเป็น professional เลย
อ่าคนดังทำหน้าที่ต่อไปค่ะ เป็นไงบ้างคะตอนนี้
กุย ส่งพักกุย
เอาพอสลัด เดี๋ยวนะใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งมากุย
ฉันก็แค่กุย
น่าจะกุยจริง นี่ เอาเนื้อเอาเนื้อมาอีกการการไฟแห้งเนื้อมา
เดิน ตื่นแล้ว ตื่นแล้วล่ะคะ
ตอนตอนมันขึ้นไปนอนเบาะ ขึ้นไปนอนเบาะ
โอ้ยเสือไหม กำลังเห็นเลยนี่
เอาไปห้องน้ำหน่อยอ่ะ
เช้าแล้วค่ะ เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยว
อืมอืม ห้ามตา
รู้สึกยังไงบ้างคะอากาศตอนนี้
บรรยากาศดีมากแล้วก็สดชื่นมาก อยากให้ทุกคนนะคะได้มารับบรรยากาศนี้ด้วยกัน นะคะคือดีมากสุดยอดเลย
อันนี้สดชื่นแล้วใช่ไหม
สดชื่นค่ะที่อุทยาน เขื่อนอุบลรัตน์
<laughs> มาอุบลรัตน์อยู่ใส่หนู
อันนี้เขื่อนอะไรอ๋อน้ำ <laughs> น้ำพองค่ะ
จนนอนได้คืนหนึ่งเลยยังอุบลรัตน์อยู่
น้ำพองนะคะไปดูบรรยากาศเลยค่ะ ก็ยังไม่ได้ นี่เอา ดู เออ
เราจะไม่อาบน้ำแต่เราก็อาบน้ำได้
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ดำเนินมาถึงโครงการสุดท้ายของเราแล้วทริปสุดท้ายของเราก็คือเก็บของดูแรมเก็บหมดแล้วและตอนนี้บรรยากาศดีมากที่เขื่อนเอ่ออุทยานน้ำพองเออ
สิเกิดอุบลราชอีกแล้ว
ตอนนี้เราสดชื่นแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าคุณกันการเขาทำอะไรกันไปดูชุดคุณกันการกัน
อืมไปดูนะ ทำอะไรคะ
ทำสวยอยู่ค่ะ
ทำสวยใช่ไหมคะ
ก่อนที่เราจะไปวัดกันนะคะ เราก็ต้องทำ
หอบอะไรมาเยอะแยะคะในลัง
ของคุณอิวสโกยค่ะ ฉันก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาจะพกอะไรมาเยอะแยะขนาดนี้เอ่อไม่ทราบว่ามาวันเดียวเนี่ยคุณจะคุณจะทาเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะแป้งเนี่ย
เมื่อคืนนึกว่าผีเดินมาถ้าปากแดงๆติดภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะรถติดลม
ไม่ใช่ไม่ใช่รถติดลมเอ่อรถรถยนต์ขัดข้องทางเทคนิค
ว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่ารถยนต์ขัดข้องทางเทคนิคไม่ใช่รถติดลม
ภาษาลาวเอิ่นว่า
รถติดลม
รถติดลม
เออเอาแกจะลากยัง
นี่รถเราติดลมแล้ว
อ๋อ
พี่ที่เขามากางเต็นท์อยู่ริมน้ำเขาก็มาช่วยเรานะคะ
ใช่ใช่ ใจดีมากเลย
เขาเห็นเราเอาไม้ไปงัด <laughs> เขาก็บอกว่าไม่น่าจะขึ้นเขาก็เลยอันนี้ให้ถ้าขั้นหนีติดลมเขาก็บ่ต้องกลับหรอกอยู่นี่ล่ะ
โอ้ไม่หรอกตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินงานที่จะเอารถของคุณดิวดิวที่จะพาเราไปทริปต่อไปนั้นเอาขึ้นจากเอ่อขี้โคลนหรือว่าเราเรียกว่าขี้ตมนั่นเองเออไปดูว่าจะเอ่อจะเอาออกได้ไหมเรามาทริปที่ที่ไหนกันเอ่ย
อุทยานแห่งชาติน้ำพองค่ะ
ใช่แล้วนะคะก็วันนี้เรามาอยู่กันหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนสนุกไหมฮะ
สนุกมากค่ะ คุ้มมาก
เออ
บอกเลยว่ามีครบทุกรสชาติทุกแบบมันแบบว่ามันมีอ่ะ มันมีครบอ่ะ
เออถ้าใครอยากมานะคะก็อย่าลืมนะคะ search หานะคะข้อมูลใน Google นะคะแล้วคำว่าอุทยานน้ำพองนะคะอยู่ที่จังหวัด
ขอนแก่นค่ะ
เอออย่าลืมมาเที่ยวและ
อย่าลืม
และต่อไปค่ะ อี พี ต่อไปอย่าเพิ่งกินสิคะอย่าเพิ่งกิน อี พี ต่อไปเราไปไหนคะ
อี พี ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามต่อไปด้วยนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวไหน
บอกด้วยนะคะว่าต่อไปมีผู้ชายหล่อๆด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทริปนี้เขาก็อยู่ค่ะ แต่เราไม่บอกหรอกว่าใคร ไปลุ้นกันคลิปต่อไปแล้วเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย